คาร์บอนเครดิต สวัสดีครับเพื่อนๆช่อง N Sai-mai สำหรับวันนี้เราก็จะขอพูดถึงเรื่องคาร์บอนเครดิตกันนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็ใกล้ตัวเรามากขึ้นทุกวันนะครับ เนื่องจากการทำสัตยาบันในพิธีสารโตเกียวในปีพ.ศ. 2545 เรื่องการลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ปัจจุบันก็อยู่ในช่วงที่เรียกว่าสภาวะเริ่มบีบคั้นทุกประเทศนะครับ และเมื่อไม่นานมานี้นะครับก็ยังมีการพูดถึง SDG ก็คือการพัฒนาอย่างยั่งยืนที่ UN ได้กำหนดไว้ 17 ประการก็เกี่ยวกับเรื่องพลังงานสะอาดด้วยครับ สำหรับสารเรือนกระจกเนี่ยนะครับก็จะประกอบไปด้วยคาร์บอนไดออกไซด์ มีเทน ไนตรัสออกไซด์ ก๊าซไฮโดรฟลูออโรคาร์บอน ก๊าซเพอร์ฟลูออโรคาร์บอน ก๊าซซัลเฟอร์เฮกซะฟลูออไรด์ ก๊าซไนโตรเจนไตรฟลูออไรด์ครับ หากประเทศใดนะครับที่ปล่อยสารพวกนี้จำนวนมากๆก็ต้องทำเอกสารครับที่เรียกว่าเอกสารคาร์บอนหรือเอกสารบาปคาร์บอนนั่นเอง เรามักจะเรียกว่า carbon footprint นะครับ ซึ่งเอกสารนี้นะครับทางภาครัฐก็จะบังคับไปหน่วยงานอุตสาหกรรมต่างๆครับโดยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือที่เราเรียกย่อๆหน่วยงานนี้ว่าอบก.นะครับการทำเอกสารเนี่ยก็ต้องแจ้งเข้าไปที่อบก.นะครับ ทีนี้ถ้าเรามีใบบาปเรื่องคาร์บอนเยอะๆก็ต้องสร้างใบบุญกันละครับใบบุญนี้จึงเรียกว่าคาร์บอนเครดิตครับ คาร์บอนเครดิตเนี่ยนะครับหน่วยงานภาคอุตสาหกรรมเนี่ยจะต้องนำไปใช้ในหน่วยงานทุกหน่วยงานครับเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนสำหรับการที่ปล่อยใบบาปออกมาของคาร์บอนนะครับ สำหรับคนที่จะเปิดใบบุญคาร์บอนนี่นะครับหรือที่เราเรียกว่าคาร์บอนเครดิตก็ควรจะเปิดบัญชีก่อนครับวิธีการเปิดบัญชีก็เข้าไปที่อบก.หรือ TGO นะครับซึ่งเราเรียกว่า T-World Credit บุคคลธรรมดาทั่วไปก็ส่งแจ้งได้ครับหรือจะส่งหนังสือแจ้งความประสงค์ได้นะครับการเปิดบัญชีของ T-World Credit ก็คือส่งอีเมลแล้วสำเนาบัตรประชาชนแนบไปครับอาจจะเป็นหนังสือเดินทางก็ใช้ได้ครับหลังจากนั้นก็รอพิจารณาก็จะมีการตอบกลับมานั่นเองครับ แต่ถ้าหากจะให้ชัวร์นะครับก็โทรเข้าไปที่อบก.ก่อนก็ได้นะครับเพื่อความชัดเจนครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลหลังจากที่เราพูดไปแล้วครับ เมื่อเราเปิดบัญชี T-World Credit เรียบร้อยนะครับทางอบก.ก็จะเปิด Trading Platform ให้เราครับการเปิด Trading Platform ก็คือการที่จะเสนอซื้อเสนอขายหากมีผู้ใดสนใจที่จะซื้อคาร์บอนเครดิตเราก็จะมีการติดต่อไปหาเรานั่นเองครับ แต่ถ้าหากเราไม่ต้องการ Trading Platform นะครับก็คือมีผู้ซื้อผู้ขายแล้วเรียบร้อยก็ใช้วิธีที่2ครับซื้อขายในระบบทวิภาคครับหรือที่เราเรียกว่า Over the Counter ตัวย่อว่า OTC นั่นเองครับก็เป็นการซื้อขายผ่านอบก.เช่นเดียวกันครับ สำหรับเรื่องคาร์บอนเครดิตเนี่ยนะครับก็อยากให้เกษตรกรเข้ามาสนใจมากขึ้นครับเพราะมันสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับชาวเกษตรกรนะครับเร็วๆนี้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็จะมีงานเปิดตัวเรื่องเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะครับก็ลองเข้าไปศึกษาดูครับที่ศูนย์เศรษฐกิจแห่งชาติวันที่ 6 ที่ 7 ที่จะถึงนี้นะครับ การที่ประชาชนหรือภาคเกษตรกรเข้ามาสนใจเรื่องคาร์บอนเครดิตก็เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดแหล่งรายได้อีกแหล่งหนึ่งครับที่สำคัญครับทำให้โลกของเราเนี่ยไม่ร้อนเลยครับสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่ได้รับชมรับฟังจนจบเรียนรู้ร่วมกันสนุกร่วมกันสวัสดีครับ